ค่ะมาที่เหตุการณ์ที่หลาย ๆ คนน่าจะยังจำได้นะคะกับนายแพทย์เปรมศักดิ์ที่ไม่พอใจผู้สื่อข่าวแล้วจับถอดกางเกงนะคะล่าสุดเนี่ยอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้สั่งปลดนายแพทย์เปรมศักดิ์พ้นตำแหน่งนายกเทศมนตรีบ้านไผ่แล้วนะคะหลังสอบพบผิดสั่งจับผู้สื่อข่าวแก้ผ้าเหตุนำเสนอภาพการสู่ขอเด็กม.5 แต่งงานขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแจงเด้งนายแพทย์เปรมศักดิ์เหตุผิดคุกคามสื่อค่ะ จากกรณีนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระอดีตสสขอนแก่นซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นไม่พอใจการนำเสนอข่าวเรื่องภาพหลุดแอบหอบเงิน 400,000 และรถเก๋ง1คันไปสู่ขอสาวม.5 อย่างเงียบๆโดยมีการสั่งให้ลูกน้องจับผู้สื่อข่าวเดลินิวส์ประจำจังหวัดขอนแก่นแก้ผ้าจนเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวพร้อมกับกักตัวอยู่พักใหญ่แล้วค่อยปล่อยตัวจนทางสมาคมสื่อที่จังหวัดขอนแก่นและสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยต้องออกมาประณามการกระทำดังกล่าวว่าเป็นการคุกคามและไม่ให้เกียรติสื่อมวลชนกระทั่งต่อมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ได้ใช้อำนาจตามมาตรา 44 สั่งพักงานหมอเปรมให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินงานตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ได้เคยเสนอข่าวไปแล้วความคืบหน้าในเรื่องนี้เมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม รายงานข่าวจากกระทรวงมหาดไทยแจ้งว่านายจรินทร์จักรภาคอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ทำหนังสือสั่งปลดนายแพทย์เปรมศักดิ์ เพียยุระออกจากการเป็นนายกเทศมนตรีบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแล้วหลังสอบสวนพบความผิดกรณีสั่งจับผู้สื่อข่าวเดลินิวส์แก้ผ้าเนื่องจากไม่พอใจที่นำเสนอภาพการสู่ขอเด็กมัธยมศึกษาปีที่ 5 แต่งงานซึ่งหลังจากนี้ทางจังหวัดจะต้องดำเนินการตามหนังสือสั่งการต่อไป ขณะที่พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กล่าวถึงกรณีปลดนายแพทย์เปรมศักดิ์ว่าเนื่องจากคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและผู้ว่าราชการจังหวัดได้สรุปผลการสอบสวนขึ้นมาก็ปรากฏผลว่าเชื่อถือได้ว่าการกระทำความผิดโดยการคุกคามผู้สื่อข่าวซึ่งเรื่องดังกล่าวผิดกฎหมายและผิดจริยธรรมกระทรวงจึงได้มีคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งซึ่งได้ส่งหนังสือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแล้วประมาณ1สัปดาห์แต่เนื่องจากส่งทางไปรษณีย์ยังทำให้เกิดความล่าช้าแม้จะทราบจากเอกสารทางแฟกซ์แล้วก็สามารถนำไปใช้ไม่สามารถนำไปใช้ได้นะคะต้องรอหนังสือตัวจริงที่กระทรวงส่งไปค่ะ
เนื่องมาจากที่ คณะกรรมการได้สอบสวนและทางผู้ว่าการจังหวัดได้สรุปขึ้นมานะครับ ก็ปรากฏ เชื่อถือได้ว่าปรากฏว่าเชื่อถือได้ว่าน่าจะกระทำผิดโดยคุกคาม ผู้สื่อข่าวโดยการ บังคับขู่เข็นนะครับ ทำให้ มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา ครับแล้วก็ผิดจริยธรรมคุณธรรมและศีลธรรมตามพรบของเทศบาลก็จึงให้พ้นจากตำแหน่ง